งานบอลลูนระนองภูเขาหญ้าสุดยอดมากเลย ที่ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองวันนี้มีงานบอลลูนมีนักท่องเที่ยวมาเป็นหมื่นเลยเด็กๆตื่นเต้นใหญ่เลยเราพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเลยไป นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ แอดมินกำลังนำอากาศยานไร้คนขับขึ้นไปนะครับ เก็บภาพมุมสูงอยู่คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีบอลลูน อยู่จำนวนหลายลูกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรานำอากาศยานไร้คนขับลงไปเก็บภาพใกล้ๆกันแต่ไม่รู้จะทันไหมนะเขาบอกว่ามีเป็นรอบๆมีบอลลูน ขึ้นลงเป็นรอบ เยอะมากครับนักท่องเที่ยว เราอยากได้งานแบบนี้ที่ชุมพรบ้างจังเลยเดี๋ยวแอดมินจะไปคุยกับททท.สำนักงานชุมพรพี่ปู จะบอกพี่ปูว่าคนชุมพรเขาอยากได้งานแบบนี้บ้าง โซนนี้เป็นโซนคาร์บอยครับ สาวๆก็ต้องมาถ่ายรูปกัน สวยงามมากแล้วก็เขามีอะไรดีด้วย เขามีแต่งสีบนใบหน้าด้วย มีบริการเช่าหัวขนนกใส่ถ่ายรูปด้วย50 บาท เพ้นหน้า20 บาท มีบริการขี่ม้าเด็ก50 บาทผู้ใหญ่60ป้อนอาหารม้า20ถ่ายรูปบน หลังม้า20 บาท งานนี้นักท่องเที่ยวมาก็จะได้ถ่ายรูปประมาณคนหนึ่งก็หลายสิบรูปแน่นอนครับ เขาจัดไว้ให้เราถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย หลังจากเดินเที่ยวเหนื่อยๆแล้วก็นี่เขามีโต๊ะเก้าอี้ให้เรานั่งรับประทานอาหารด้วย งานบอลลูนมีถึงวันที่ 27 นี้ครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาด้วยเป็นจำนวนมาก ตอนนี้เรานำอากาศยานไร้คนขับลงแล้ววันนี้จริงๆเรามาดูงาน เพื่อจะนำไป จัดที่ชุมพรเราเจอพี่ปูด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวเทศกาลบอลลูนและว่าวนะคะ ของจังหวัดระนองประจำปี 2566 นี้นะคะ ซึ่งงานยังคงมีอีก 3 วันนะคะ จนถึงวันที่ 27 มิถุนายนนี้ก็อยากให้ทุกท่านมาชมบอลลูนแฟนซีนะคะ รูปสัตว์ต่างๆ มีความสวยงามแล้วก็ผู้คนล้นหลามมากมายเลยค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ อากาศดีมาก ระนองฝนไม่ตกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
บังเอิญครับเจอพี่ปูผอ.ททท.สำนักงานชุมพรอ้าว โอเคสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วบ๊ายบายโอ้เจอหนุ่ยด้วยหนุ่ย <laughs> เจอแล้วเจอผอ.แล้วเจอหนุ่ยด้วยโหคนชุมพรมาเยอะแยะเลยเจอพี่หัวด้วยพี่หัว
พอข้างหลังครับผม
ครับผม
เจอแล้วโปรโมทเลย
<laughs> ครับก็ งานบอลลูนนะครับ แล้วก็งานบอลลูนเล่นว่าวนะครับ และงานเกษตรแฟร์นะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่อง big surprise 2วันติดๆแล้วนะครับ ทั้งที่เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก่อนหน้านี้ตกมาไม่หยุดเลยครับ แล้วก็2วันแล้วไม่หยุดยังเหลืออีก3วันนะครับ ดูตามพยากรณ์อากาศแล้วนะครับ ก็คิดว่ายังไม่หยุดนะครับ มันจะมาตกวันที่6นะครับ งานมี5วันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ นักท่องเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือว่าคนในจังหวัดเราบอลลูนนะครับ วันหนึ่งจะขึ้น4รอบนะครับ วันหนึ่งจะขึ้น4รอบนะครับ ก็จะมีตั้งแต่6โมงเย็นนะครับ แล้วก็มาทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ไหลไปจนถึงเกือบ4ทุ่มนะครับ ก่อนคอนเสิร์ตจะขึ้นครับผมก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ หรือว่าอยู่จากกรุงเทพคนที่รับฟังนี้เรียนเชิญมาชมนะครับ บรรยากาศดีๆ เชิญเลยครับ
เจอพี่หัวประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระนองโดยบังเอิญไปกันไปดูบอลลูน สวยงามมากครับ แอบมาทำรีวิวที่ระนองปรากฏว่ามาเจอคนชุมพรมากมายเลย ไปดูใกล้ๆกัน ไปดูว่าเขาทำยังไงบอลลูนถึงขึ้นได้ ลูกใหญ่มาก เด็กๆอู้เด็กๆตื่นเต้น โอ้ เขาใช้พัดลมช่วย พัดลมเป่าไฟเข้าไปในบอลลูน ขึ้นแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบายวันนี้บ๊ายบายแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บภาพนิ่งเก็บวิดีโอ ฝากคุณผู้ชมทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย